เรื่องเล่าลี้ลับ ตำนานความเชื่อ ห้า วัดไทยที่ผีเฮี้ยนที่สุด ประเทศไทยเรานั้นมีเรื่องราวลึกลับมากมาย ทั้งในอดีตและปัจจุบัน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องผี เชื่อว่าหลายๆคนคงจะอยากรู้ วัดใดบ้างที่ขึ้นชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับไม่น้อย และอาจจะขนลุกกันอย่างแน่นอน กับห้าอันดับวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องผีดุที่สุดในประเทศไทย วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ ฉะเชิงเทรา ตำนานวิญญาณเฮี้ยน ณ ลานประหาร วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ เดิมชื่อว่าวัดเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา การประหารชีวิตอั้งยี่ ที่วัดเมือง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่สามครั้งนั้น เป็นข่าวดังไปทั่วหัวเมืองต่างๆ บางก็รู้สึกสาสมใจ บางก็รู้สึกสงสาร และเกิดทุกขเวทนา ศพอั้งยี่แต่ละศพ เป็นผีหัวขาด และนำถูกไปฝังแบบไร้ญาติ ไม่มีใครกล้านำศพไปทำพิธี ให้ถูกต้องตามประเพณี เพราะเกรงว่าจะถูกประหารตามไปด้วย ข้อหาสมรู้ร่วมคิด จึงจำต้องปล่อยให้พ่อแม่ลูก และพี่น้องของตัวเอง ถูกตัดหัวไปต่อหน้าต่อตา ความตายอั้งยี่นั้น ทุกข์ทรมานนัก จิตขนาดก่อนสิ้นลม เต็มไปด้วยความกลัว มีอารมณ์โกรธแค้น ชิงชัง ยามที่วิญญาณออกจากร่าง จิตยังยึดอารมณ์ดังกล่าวเป็นที่ตั้ง จึงนำพาไปยังทุกขติยภูมิ อยู่ในโลกของวิญญาณ ในภพภูมิที่ทุกข์ทรมาน แรงอาฆาตพยาบาท ที่ฝังใจก่อนตาย ทำให้วิญญาณแต่ละดวงไม่สงบสุข หาทางไปเกิดไม่ได้ เพราะเป็นวิญญาณตายโหง ที่ยังไม่ถึงเวลาตาย แต่ด้วยกรรมมาตัดรอน จำต้องตาย วิญญาณทั้งหลาย จึงสิงสถิตอยู่ในวัดเมืองเต็มไปหมด วัดเมืองจึงขึ้นชื่อว่า เป็นวัดผีดุมานับตั้งแต่นั้น ด้วยกิตติศักดิ์ความเฮี้ยน ที่เคยมีผู้พบเห็นอั้งยี่ ประสบหลายคนเล่าว่า เห็นคนจีนเลือดท่วมหัว หิ้วหัวเดินรอบวัด บางคนเป็นคนแขนขาด ขาขาด ไส้ไหลเดินโซซัดโซเซ ผอมเหลือแต่กระดูก สภาพอดอยากหิวโหย ไม่มีใครทำบุญไปให้ เพราะญาติพี่น้องหรือคนรู้จักคงจะกลัวว่าถ้าจะนำเครื่องเซ่นไหว้ตามประเพณีจีนก็กลัวจะถูกจับอีก จนทำให้วิญญาณอดโซทรมาน จึงออกอาละวาดหลอกหลอนหนักขึ้นไปอีก วัดสุวรรณาราม บางกอกน้อย วัดสุวรรณาราม เดิมเรียกว่าวัดทอง สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยกรุงธนบุรี เป็นสถานที่ที่พระเจ้าตากสิน ทรงมีพระราชดำรัส ให้นำเชลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้วไปประหารชีวิต วัดสุวรรณาราม ริมคลองบางกอกน้อย ก็มีเรื่องผีๆอยู่มากเช่นกัน วัดสุวรรณเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และเมื่อมาถึงสมัยกรุงธนบุรี บริเวณวัดแห่งนี้ก็ยังใช้เป็นลานประหารชีวิต เชลยพม่าในการตัดคอ ซึ่งก็มีเรื่องเล่ากันว่า มีคนเคยเห็นร่างของผู้ชาย รูปร่างสูงใหญ่ นุ่งผ้าจงกระเบน แต่ไม่มีหัว มายืนอยู่ให้เห็น ส่วนสถานที่ที่นำศพเหล่านั้นมาฝัง ก็คือบริเวณที่เป็นวังเวียน สนามวัดสุวรรณาราม และลานวัดสุวรรณารามในปัจจุบัน ที่เชื่อว่าบริเวณนี้เป็นสถานที่ที่เคยฝังศพ เนื่องจากว่าเมื่อครั้งมีการขุดปรับแต่งพื้นที่บริเวณนี้ ก็มีคนพบกระดูกคนมากมาย มีเรื่องเล่าน่ากลัวว่ามีคนเคยพบกระดูกท่อนขา หรือท่อนแขนก็ไม่ทราบ แต่ก็มีกำไลทองคล้องอยู่ แสดงว่าเจ้าของกำไลนั้นน่าจะเป็นทหารพม่า ระดับนายกองชั้นผู้ใหญ่พอควร คนที่ขุดเจอกำไลก็เอาไปนำขาย ซื้ออาหารให้ภรรยาที่กำลังท้อง แต่คืนนั้นก็ฝันเห็นทหารพม่า มาบีบคอ ทวงกำไลคืน และภรรยาก็เสียชีวิต แบบที่เรียกได้ว่าตายทั้งกลม ต่อมาจึงมีการตั้งศาลเพียงตาไว้ ที่บริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณแห่งนี้ ที่น่าสนใจก็คือ หากใครที่มาไหว้ศาลแห่งนี้ แล้วมองเข้าไปในศาล ก็จะเห็นภาพวาด เป็นรูปกองทหารพม่าไว้สามรูป แทนที่จะมีเจเวกอยู่ด้านในแบบศาลพระภูมิทั่วไป คงเพื่อเป็นการระลึกถึงดวงวิญญาณทหารพม่าที่เสียชีวิตในอดีต อีกทั้งด้านหน้าศาลก็ยังมีพีระมิดเล็กๆตั้งไว้ด้วย โดยมีความเชื่อกันว่าสถานที่ตรงไหนที่มีความอาถรรพ์มากๆ ก็จะใช้พีระมิดสะท้อนสิ่งอาถรรพ์นั้นออกไป อีกที่ต่อมาก็คือ ย่านป้อมปราบศัตรูพ่าย มีวัดวัดหนึ่ง ชื่อวัดพลับพลาชัย ตั้งอยู่หลังวัดเทพศิรินทร์ ภายในมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัด แต่เดิมวัดพลับพลาชัย มีชื่อเรียกว่า วัดโคก หรือวัดโคกอีแลง เดิมที่วัดนี้เป็นที่ประหารนักโทษ เหมือนกับวัดสระเกศ ศพที่ประหารแล้วจะถูกส่งออกมาด้านหลังวัดสระเกศ บริเวณนั้นจึงถูกเรียกว่าประตูผี พอประหารเสร็จ บางครั้งทางวัดก็จะปล่อยให้อีแร้งมากินศพที่ถูกประหาร บริเวณนั้นจึงมีอีแร้งชุกชุม ชาวบ้านจึงเรียกกันติดปากว่า วัดโคกอีแร้ง ต่อมาบ้านเมืองเจริญขึ้น มีการสร้างถนน ไม่ก็ขุดถนนแถวหน้าวัดพลับพลาชัย เพื่อซ่อมแซม แต่เมื่อขุดลงไปทีไร ก็เจอแต่โครงกระดูก อยู่ใต้ดินเต็มไปหมดทุกครา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หก พระองค์ทรงตั้งกองเสือป่ารักษาดินแดนขึ้น ได้มีการซ้อมรบ กาลเวลาต่อมา วัดจึงเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นวัดพลับพลาชัย เรื่องราวสยองขวัญของวิญญาณคนตายที่วัดนี้ มีเล่าขานกันอยู่เนืองๆ ทั้งทั่วบริเวณวัด และในโรงเรียนพลับพลาชัยด้วย เคยมีเด็กนักเรียน พบเจอสิ่งแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง จนมาถึงยุคนี้ เรื่องราวในอดีตก็ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมๆกับกิตติศักดิ์ ความเฮี้ยนที่เคยมี ก็ไม่ค่อยได้เห็นมีอีกแล้ว วัดปทุมคงคา เป็นวัดโบราณ สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมาถูกทิ้งจนเป็นวัดร้างที่ห่างไกลผู้คน ดูวังเวงและน่ากลัว ในเวลาต่อมาได้ใช้เป็นลานประหารบรรดาชาติพระวงศ์ในหลายๆพระองค์ เรื่องเล่าของวัดนี้ยังมีเรื่องของต้นอโศกผีสิง ซึ่งเมื่อก่อนในวัดมีต้นอโศกอายุร้อยปี ตั้งตระหง่าอยู่ในวัด ชาวบ้านย่านนั้นเล่าว่ามีวิญญาณมาปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆ ในหลายรูปแบบ แล้วมักจะหายวับเข้าไปในต้นอโศก เรียกว่าเฮี้ยนจนชาวบ้านหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าวัด จึงถูกตัดโค่นทิ้งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เรื่องราวทั้งหมดจึงเงียบลงได้ จะว่าเป็นความสบายใจ คลายระแวงของผู้คน ข่าวลือน่ากลัวนั้นจึงยุติลงก็น่าจะใช่ วัดสระเกศเป็นอีกที่ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี หากย้อนไปในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ศูนย์รวมของชุมชน บ้านเรือนผู้คนจะอยู่ภายในกำแพงเมือง ส่วนด้านนอกกำแพงจะมีการทำนาหรือเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ ภายในกำแพงเมืองนี้ถือธรรมเนียมกันว่า หากมีคนเสียชีวิต จะต้องขนศพออกไปเผาด้านนอกกำแพงเมือง และทางออกที่ใช้ขนศพออกไปก็คือ ประตูทิศตะวันออกของเมือง ซึ่งเมื่อระบุตำแหน่งก็คือบริเวณใกล้สี่แยกสำราญราษฎร์ในปัจจุบันนั่นเอง ประตูนี้ถูกเรียกขานกันว่าประตูผี โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดโรคระบาดในพระนครและเมืองใกล้เคียงในสมัยรัชกาลที่สอง ด้วยโรคห่าหรืออหิวาตกโรคระบาดไปทั่วทำให้มีคนตายหลายหมื่นคน ศพจำนวนมากถูกลำเลียงผ่านประตูผีไปยังวัดสระเกศซึ่งอยู่ติดติดกัน ว่ากันว่ามีศพมากมายกองพะเนินวัดไม่สามารถเผาหรือฝังได้ทัน จึงต้องขุดหลุมขนาดใหญ่ แล้วฝังลงไปในหลุมเดียวกัน ข่าวร้ามากๆ แต่จำนวนศพที่มากเกินไป ทำให้ฝูงแร้งแห่มาจิกกินซากศพกันเป็นอาหาร ครั้งมาสมัยรัชกาลที่สามและสมัยรัชกาลที่ห้าก็ยังเกิดโรคระบาดซ้ำขึ้นอีก วัดสระเกศก็ยังประสบปัญหาเผาศพไม่ทันเหมือนเดิม ทำให้กลายเป็นแหล่งหากินของฝูงแร้งที่มาจิกกินซากศพ จนมีคำเรียกว่าแร้งวัดสระเกศเกิดขึ้นในช่วงนั้นเอง ปัจจุบันไม่มีประตูผีให้เห็นกันอีกแล้ว อันเนื่องมาจากการตัดถนนบำรุงเมืองผ่านประตูผี และมีการรื้อถอนประตูเมืองและกำแพงออกไป ประตูผีจึงเหลือแค่ชื่อไว้ให้ระลึกถึง แม้ว่าภายหลังจะเปลี่ยนชื่อเรียกประตูผีมาเป็นสำราญราษฎร์เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ตาม แต่ชื่อประตูผีก็ยังเป็นชื่อเรียกติดปากของผู้คนจนถึงทุกวันนี้